بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته พี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านครับ ในวันนี้ก็จะนำมาเสนอ ในข้อมูล จากทางศาสนาอีกเช่นเดียวกันนะครับ ในวันนี้จะพูดถึงเรื่อง สนธิสัญญา ของพวกกลุ่มที่เป็นอะห์ลุลกิตาบ เอาไว้นะครับ ใน ซูเราะห์อาลอิมรอนในตอนปลายๆอายะที่187อัลลอฮ์ตรัสไว้บอกว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม วะอิซอะคซัลลอฮุมีซากัลลซีนะ อูตุลกิตาบะละตุบัยยินุนนะฮูลินนาส วะลาตักตุมูนะ ฟะนะบะซูฮุวะรออะซุฮูริฮิม วัชตะรอบิฮิซะมะนังกอลีลา ฟะบิซะมายัชตะรูน พี่น้องครับในอายะห์นี้อัลลอฮ์ได้ทรงบอกแจ้งเอาไว้ว่าให้นึกถึง ว่าอิด อะคอซัลลอฮุมีซากัลลซีนะอูตุลกิตาบขณะที่ อัลลอฮ์ได้ทรง ให้สัญญา มีซากกับบรรดาพวกกลุ่มที่ ได้รับคัมภีร์โอ้โห อะห์ลุลกิตาบในสมัยโบราณก็ได้แก่ยะฮูดกับนาซอรอ แล้วก็มุสลิมก็เป็นอะห์ลุลกุรอานอะห์ลุลกิตาบด้วยเหมือนกัน เสร็จแล้วบรรดาผู้นำ บรรดาผู้ที่เป็นตัวแทนก็ได้รับคัมภีร์เหล่านั้นมา ก็เป็นสนธิสัญญา ให้มาบอกให้มาสอนให้มากล่าวให้มาเตือนเสร็จแล้วผู้ที่อยู่ภายใต้การนำของบรรดาผู้นำเหล่านั้น ก็จะต้องเชื่อฟังตาม นะครับ วะอิซะคอลลอฮุมีซากัลลซีนะอูตุลกิตาบละตุบัยยินุนนะฮูลินนาซิวะลาตักตุมูนะ แน่นอนที่ พวกเจ้าทั้งหลายจะต้องบอกอธิบายกับหมู่ชน โดยไม่มีการปิดบัง ฟานะบาซูฮุวะรออาซูฮูริฮิมแล้ว เมื่อรู้ความจริง เมื่อบอกแล้ว หรือรู้ความจริงแล้วไม่บอก โยนไปไว้ข้างหลัง วัสตะรอบิฮิซะมานังกอลีลาซึ่งไปแลกกับราคาค่างวดเพียงเล็กๆน้อยๆนะครับ บอกไปแล้วตัวเองจะเสียประโยชน์บอกไปแล้วตัวเองจะต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ที่ไม่อยากจะทำนี่เป็นราคาค่างวดเพียงเล็กๆน้อยๆฟะบิสมายัสตารูน ฟะบิซะดังนั้นเป็นความเลว ชั่วที่สุดสำหรับสิ่งที่พวกเขา ไปเอามันมาไปแลกเอามันมาจากการเอามาแล้วปิดความรู้เอาไว้นะครับ ละตะฮซะบันนัลลซีนะยัฟรอฮูในอายะห์ถัดไปบอกว่าเจ้าทั้งหลายอย่าได้คิดเป็นอันขาดว่าบรรดาพวกที่ คลื่นเครง ปรีเปรมบิมาอาเตา กับสิ่งที่พวกเขาได้มานั้น นะครับ ก็ไม่แน่บางที ไปได้มา สำเร็จมากับความไม่ถูกต้อง กับการ คดโกงอะไรบางอย่างนะครับ ลาตะฮซะบันนะฮุม บิมาฟาซะติมมินัลอาซาบ อย่าได้คิด นะครับว่าลาตะฮซะบันนัลลซีนะยัฟรอฮู ที่พวกเขามีความรื่นรมกับที่ สิ่ง พวกเขาได้รับนะครับแล้วก็ยุฮิบบูนะอัยยุฮมะดู มีความชื่นชอบที่จะถูกกล่าวยกยอชมบิมาลัมยัฟอาลู กับสิ่งที่พวกเขาไม่ได้กระทำ ก็เป็นการหลอกลวงนะครับ ไม่ทำอยากได้เยอะๆนะครับหรือว่า ได้ถูก กล่าว ขวัญถึงอยู่ตลอด ฟาลาตัสบันนะฮุมบิมาฟาดะติมมินัลอาซาบ อย่าได้คิดว่าพวกเขาจะรอดพ้นจากการลงโทษของพระผู้เป็นเจ้าวะละฮุมอาซาบุนอาลีม พวกเขาจะได้รับการลงโทษอย่างหนักถ้าสิ่งที่ได้มานั้นมันหลอกลวงมันไม่จริงมันไม่ถูกต้องเพราะว่า ในสายตาบางทีก็เอาสิ่งผิวเผินมาเป็นเกณฑ์อย่างที่เคยบอกไปนั่นนะครับส่วนลึกแล้วมันไม่ใช่ พระองค์ก็จึงได้ตรัสวะลิลลาฮิมุลกุสสมาวาติวัลอัรฎ์ สำหรับอัลลอฮ์นั้น มหาอำนาจ ในชั้นฟ้า และผืนแผ่นดินทั้งหมด พระองค์เป็นผู้ครอบครองนะครับ วัลลอฮุอะลากุลิชัยอินกอดีร และพระองค์นั้นเป็นผู้มี เดชานุภาพเหนือทุกอย่าง อย่าได้สำคัญผิดนะครับว่า มนุษย์จะมี ความยอดเยี่ยมสูงส่งเหนือชั้น ได้เปรียบเอาอะไรก็ได้นั่นคิดนะครับ และบางทีก็ได้อย่างที่คิดแต่มัน ไม่เยินเยอะหรือยาวไกลนะครับเป็นเพียงระยะ สั้นๆช่วง ชีวิต บางทีไม่ทันจะจบชีวิตก็เจอเขาให้แล้ว เห็นไหมครับมันก็ถูกเปิดเผยออกมา นั่นแหละครับ เดชานุภาพเป็นของอัลลอฮ์วะลิลลาฮิมุลกุสสมาวาติวัลอัรฎ์วัลลอฮุอะลากุลลิชัยอินกอดีร อย่าได้คิดว่าเป็นผู้ที่เหนือชั้นหรือว่ายิ่งใหญ่มีทุกสิ่งทุกอย่างในสุดท้ายทุกสิ่งทุกอย่างก็จะต้องล่มสลายหมดนะครับเมื่อถึงวาระ จะได้ก็แต่เพียงช่วงที่ยังเริงร่ายังมีความสามารถพอหมดช่วงก็หมดทุกสิ่งทุกอย่างลงไปโดยเฉพาะจบชีวิตถ้าจบในช่วงที่มันไม่งดงามมันไม่ถูกสรรเสริญด้วยความแท้จริงอะไรจะตามติดมานะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ทรงเมตตานะครับผู้ทรงเกรียงไกรผู้ทรงให้ทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่าไม่ใช่คึกคะนองอยู่กับสิ่งที่ได้รับนั้นเอาไปอวดเอาไปอ้าง เป็นเดชานุภาพของตนเองสถานภาพของตนเองไม่ใช่นะครับเป็นส่วนที่ถูกได้รับมาทั้งสิ้นนะครับ แล้วในตอนปลาย ของซูเราะห์อาลอิมรอน ได้กำชับนะครับบอกเอาไว้ว่ายาอัยยูฮัลลซีนะอามานู เรียก ผู้ศรัทธาทั้งหลาย อัลลอฮ์ทรงเรียก ศรัทธาเหล่านั้นไว้ถึง90ครั้งในอัลกุรอานุลกะรีม ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานุสบิรูลำดับแรกให้มีความอดทนนะครับ หนักแน่นอยู่กับสิ่งที่ดีสิ่งที่ถูกต้อง ถึงแม้ว่าจะมองอยู่ในสภาพบางครั้งมันตกต่ำมันเสียเปรียบในมุมมองของคนแต่ที่จริงแล้วมันไม่ใช่นะที่อัลลอฮ์นั้นความอดทนหนักแน่นอยู่กับสิ่งที่ถูกนั้นมีน้ำหนักมากนะครับวะซอบิรูพยายามกำชับกันให้มีความอดทนวะรอบิตูและประจำการอยู่กับเรื่องที่ดีถูกต้องนั้นอย่าได้ขาดหายนะครับวัตตะกุลลอฮ์ย้ำ ในความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาละอัลละกุมตุฟลิฮูนหวังเป็นอย่างยิ่งเหลือเกินว่าพวกท่านทั้งหลายจะได้รับชัยชนะ บางคนหรือบางที่เราเอาชัยชนะเราเอาความดีกันที่มองเห็นตรงนี้ ในชีวิตยังไม่ใช่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งในภาพของมุมมองของคนทั้งหลายสายตาของคนทั่วไปนะครับแต่ยังไม่ใช่นะครับหน้าที่อัลลอฮ์ ยาวไกลไปถึงโลกหน้ายาวไกลไปถึงบั้นปลายนุ่นนะครับ จะต้องมีการสอบสวนมีการคิดบัญชีมีการทบทวนดูทั้งที่บางทีตัวเองก็อาจจะลืมไปแล้วนะครับว่าตลอดระยะเวลาของชีวิตผ่านอะไรหรือทำอะไรมาบ้างนะครับจับไม่ได้ไล่ไม่ทันก็บริสุทธิ์เสมอนะครับแต่พอไปดูเหมือนกับม้วนฟิล์มของหนังเก่าๆเอามาเปิดดูโอ้โห แสนที่จะคร่ำครึหรือว่าตกต่ำที่สุดก็ปรงอนิจจังแต่ก็นั่นแหละครับ ยังมีโอกาสสำหรับคนที่สำนึก สำหรับคนที่รู้สึก เกี่ยวกับเรื่องของคุณงามความดีที่จะสร้างสมถึงแม้ว่า จะเป็นช่วงสั้นๆระยะใกล้ๆถ้าดีบริสุทธิ์ ความดีและบริสุทธิ์นั้นมันจะทำให้เกิดความหมดจดกับตนเองนะครับก็พยายามอย่าได้ เชื่องช้าอยู่นะครับ ดังกับที่ หะดีษ ที่ท่านนบีเคยพูดเอาไว้ก็ได้ยกกันอยู่เป็นประจำจนกระทั่งต้องมาย้ำกันนะครับบอกว่าลายัชบะ มุมินุนมินคอยริน คนศรัทธานั้นจะยังไม่เต็มอิ่ม จากความดีใดๆ ความดีนั้นมีมากนะครับ ไม่ใช่ว่าเพียงละหมาดเป็นความดี จ่ายซอดาเกาะห์เป็นความดีไปทำฮัจญ์ทำอุมเราะห์เป็นความดีนอกเหนือไปจากนั้นก็ยังมีความดีเช่น การ เลิกราจากสิ่งที่ไม่ดีนั่นก็เป็นความดีเพียงเลิกไม่ทำสิ่งชั่วเป็นความดีและได้ค่าตอบแทนผลบุญ1เท่าพอไปทำก็ได้10เท่า แล้วก็แม้กระทั่ง หยุดพูดจาในเรื่องเลวๆก็เป็นความดีแล้วก็ถ้าพูดจาแต่สิ่งที่ดียิ่งเป็นความดีใหญ่เลยกะลิมะตอยีบะ ความดีซึ่งความดีเหล่านี้แหละ จะไปปกป้อง คุ้มครองให้พ้นจาก ไฟนรกฟัตตะกุนนาตเหมือนกับคำสั่งของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เคยสั่งเอาไว้ว่าให้ทุกคนปกป้องตนเองให้พ้นจากไฟนรกนะครับวะลาบิชิกกิตัมเราะห์ถึงแม้ว่าจากสัก ซีกหนึ่ง ครึ่งหนึ่งของผลอินทผลัมนะครับ อินทผลัมนั้นก็เป็นอาหารชนิดหนึ่งนะครับไม่มีอะไรน้อยนะครับมีอยู่ครึ่งหนึ่งทานไปแล้วครึ่งหนึ่งเหลืออีกครึ่งหนึ่งก็เห็นคน หิวก็เอาไปให้เขานั่นแหละยื่นให้เขากิน นั่นก็เป็นความดีที่อาจจะมองข้าม ซึ่งเป็นตัวอย่างของความดีที่เล็กๆน้อยๆนะครับมันไปป้องกันความเลวร้ายของการลงโทษแห่งไฟนรกได้หรือบิกะลิมะติตตอยีบะคำพูดที่ดีๆนะครับเกิดเป็นวันมาก็พยายามพูดแต่สิ่งที่ดีถ้ารู้สึกว่ามันจะไม่ดีพูดออกไปแล้วก็งดพูดนั่นเป็นความดีอย่างหนึ่งนะครับ พี่น้องครับประตูความดีนั้นกว้างแล้วก็มาก เยอะเหลือเกินแต่ท่านจะยอมรับไหมล่ะครับว่าในเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่มีความดีแล้วก็เป็นน้ำหนักดีสำหรับท่าน ลาตะตะกิรอนนะมินัลมะรูฟิชัยอาอย่าได้ดูถูกมองข้าม ความดี เพียงเล็กๆน้อยๆว่าเราอันตัลกออาคอกบิวัจฮินตอล แม้ว่าท่านจะพบปะกับพี่น้องท่านโดยใบหน้าที่ยิ้มแย้มร่าเริงนะครับก็ให้ นึก ในเรื่องของความดีนั้นแล้วก็ประทับใจในส่วนที่ดีนั้นเพื่อจะได้ความดีเป็นค่าตอบแทน เดี๋ยวจะบอกว่าความดีนั้นจะต้องบริจาคเยอะๆจะต้องไปมีชื่อบนที่สาธารณะ ได้สร้างโน่นได้บริจาคนี่ได้ทำนั่นก็คงไม่ใช่นะครับ ที่เรามีอยู่ในตัวเราก็เป็นความดีได้แม้กระทั่งการกล่าวตัสบีฮ์ กล่าวตะฮลีลกล่าวตะฮมีดซุบฮานัลลอฮ์ฮัมดุลิลลาห์อัลลอฮุอักบัรลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นี่เป็นคำซิกรที่มีราคาทั้งสิ้นนะครับก็อย่าได้มองข้ามนะครับพยายามสร้างสมไปเรื่อยๆเพราะบางคนอาจจะใช่ที่เราไม่มีทรัพย์เราไม่มีฐานะเราไม่มีความรู้ที่จะมานั่งอธิบายนั่งแปลไม่ใช่เช่นนั้นนะครับ ท่านก็ทำได้เท่าที่ท่านมีนะครับตามอัธยาศัยแม้กระทั่งเห็นไหมครับในหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคนคนหนึ่งเดินไปเห็นคนอีกคนหนึ่งกำลังจะยกของขึ้นบนหลังของพาหนะของเขาเขาก็ไปช่วยยกขึ้นนั่นก็เป็นซอดาเกาะห์อย่างหนึ่งแล้วนะครับอย่าได้มองข้าม แล้วก็บางทีไปตามถนนหนทางเห็นอันตรายเป็นขวากหนำเป็นก้อนหินเป็นหลุมเป็นบ่ออะไรก็ทำการ จัดแจงหรือเห็นกิ่งไม้เห็นหนามอะไรมันมาขวางทางสัญจรก็ช่วยกำจัดออกไปอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของความดีซึ่งในหลักการหะดีษก็บอกไว้ว่าสูงสุดของอีมานก็คือการกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์และต่ำสุดก็คืออิมาตะตุลอาซาอานิตตอรีก เราอาจจะมองข้ามนะครับการกำจัดอันตรายให้พ้นไปจากทางสัญจร เห็นไหมครับเยอะแยะไปหมดในเรื่องที่ดีเพราะนั้นคนเราแต่ถ้ามีแต่สิ่งดีนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็คงจะไม่อลเวงคงจะ รอดปลอดภัยกันด้วยความราบรื่นแต่นั่นแหละครับ มองข้ามนั่นแหละครับนึก ไปทางอื่นที่ไม่ดีเสียเป็นส่วนใหญ่ก็เลยอยู่ในสภาวะที่จะต้องแก้ไขกันอย่างมากมายนะครับ พี่น้องครับวันนี้ก็สมควรกับเวลาตามปกตินะครับเพียงสั้นๆนะครับ ก็คงจะต้องรอพบกันใหม่อินชาอัลลอฮ์ในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้ก็ศ็อลลัลลอฮุอะลานบียินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
จบไปแล้วเป็นอาจารย์
อับดุลฆอนี บุญมาเลิศ
ผลิตรายการโดยสถานีเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สถานีความรู้ ข่าวสาร บริการสาธารณะ รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์